มองเลยเศษขยะเศษขวดพวกนี้มีค่ามากกว่าแกอีกนะเก็บไปสิ
เอาเร็วเข้า ชักช้าเดี๋ยวก็ไม่มีตังค์กินข้าวหรอก ปีเตอร์มันโยนขยะเข้ามาในรถแก
หี รถฉันยังแพงอยู่เจ็บบ้านี่
CVM Film
เร็วๆหน่อยสิปีเตอร์เดี๋ยวก็สายหรอก
ไม่ต้องรีบหรอกนะยายฟ้า ยังไงงานนี้เราก็ไม่พลาดแน่
ใช่เอาเวลาไปคิดดีกว่าว่าเสร็จงานแล้วจะไปกินอะไรกันต่อดี เฮ้ยนั่นมันเด็กเก็บขยะนี่ ไหนไหน
อีปีเตอร์ดูนั่นสิ
ปีเตอร์จอดจอดจอด
ได้เลยเพื่อน
เน่ไอเด็กเก็บขยะฉันให้
อุ๊ยว่าแกปาแม่นจังเลยอ่ะ
มองเลยเศษขยะเศษขวดพวกนี้มีค่ามากกว่าแกอีกนะเก็บไปสิ
เอาเร็วเข้า ชักช้าเดี๋ยวก็ไม่มีตังค์กินข้าวหรอก ปีเตอร์มันโยนขยะเข้ามาในรถแก
หี รถฉันยังแพงอยู่เจ็บบ้านี่ นี่แกกล้าดียังไงมาโยนขยะใส่รถของฉัน
โดนปลาใส่รถแค่นี้ถ้าเป็นโวยวายแล้วทีปลาใส่น้องเขาล่ะไม่คิดบ้างเหรอว่าน้องเขาจะรู้สึกยังไง
แล้วแกเดือดร้อนอะไรด้วยไม่ทราบ
ฉันว่ามันต้องเป็นครอบครัวเดียวกับไอ้เด็กเก็บขยะนี่แน่ๆฉันเป็นใครไม่สำคัญหรอกพวกคุณรีบขอโทษน้องเขาจะดีกว่า
พวกฉันไม่ขอโทษคนที่ต่ำกว่าหรอกนะ มันเสียศักดิ์ศรี
แหม ทนอยู่ข้างถนนคุยขยะได้โดนพวกฉันทำแค่นี้ทำมาเป็นรู้สึก กระแดะ กระแดะ กระแดะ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  กระแดะ
โอ๊ยว้าดูสิหน้ามันเจือนหมดเลยอะ
ไปเหอะอย่าไปเสียเวลากับพวกบ้านนอกตลาดล่างเลยสกปรกเปล่า
ไม่เป็นไรนะลูก เราทำมาหากิน ไม่มีอาชีพไหนต่ำหรืออาชีพไหนสูงหรอก ใจคนต่างหากที่มันมีต่ำมีสูง อ่ะ นี่ เอาไว้เป็นค่าข้าวค่าขนม เออ ตอบแทนที่หนูเป็นเด็กขยันไง ขอบคุณครับ
นี่พวกแกคิดกันออกหรือยังว่าหลังจากเสนองานเสร็จเราจะไปกินอะไรกันต่อดี
ฉันขอโหวตบุฟเฟ่ต์แล้วกัน เอาแพงๆไปเลย
เออเออเออบุฟเฟ่ก็บุฟเฟ่
โอเค งั้นไปร้านเดิมนะ
นี่แกเข้ามาทำอะไรเนี่ย
ฉันก็มาเข้าร่วมประชุมเหมือนพวกคุณนั่นแหละ
เข้าร่วมประชุม นี่อย่าบอกนะ ว่าจะมาเสนองานน่ะ <laughs> ดูสภาพเขาสิ บริษัทไหนโง่จ้างมาเนี่ย
รีบๆใส่หัวไปดีกว่า เพราะยังไงโปรเจกต์นี้ มันก็ต้องตกมาเป็นของพวกฉัน
อ้าวไหนๆก็จะตกงานแล้ว ก็ไปเก็บขยะกับไอเด็กคนนั้นสิ จะได้นอนข้างถังขยะด้วยกันทั้งคู่
ฉันเห็นพวกคุณพูดมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว คงไม่รู้ตัวกันสินะคะ
อะไรของแก
พวกคุณเอาแต่พูดว่าเด็กเก็บขยะ แต่รู้อะไรไหมคะ จิตใจของพวกคุณมันต่ำกว่าขยะซะอีก
ปากดีนักนะแก
หลายรอบแล้วนะ
เดี๋ยวฉันจะสั่งสอนแกให้รู้จักที่ต่ำที่สูงเอง
ไม่ต้องหรอกปีเตอร์ คนอย่างมันต้องเจอคนอย่างพวกฉัน
เฮ้ย
หยุดนี่ เก่งนักใช่ไหม เก่งนักต้องเจอนี่
หยุดเดี๋ยวนี้นะครับ
คุณนุก
พวกคุณคิดจะทำอะไรกันอ่ะ
พวกเราก็แค่จะสอนมารยาทมันนะคะ
ใช่ค่ะคุณนุก คุณนุกไล่มันออกไปเลยนะคะ มันมาก่อกวนพวกเราค่ะ
ไม่ได้ครับ ผมไล่เขาออกไม่ได้
ทำไมล่ะครับคุณนุ๊ก
ใช่ค่ะ ทำไมถึงไล่มันออกไม่ได้ล่ะคะ
ที่ผมไล่เขาออกไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นประธานบริษัท คนที่พวกคุณจะมาเสนองานวันนี้ไงครับ ประธานบริษัท
ใช่ค่ะ ฉันอุตส่าห์ลงมาฟังพวกคุณเสนองานด้วยตัวเอง แต่ดูพวกคุณทำกับฉันสิ
พวกเราขอโทษนะคะ พวกเราไม่ได้ ใจจริงๆค่ะ
คุณลูกหมูอย่าถือโทษโกรธพวกเราเลยนะครับ
เพราะแบบนี้ไงคะ ฉันถึงบอกว่าพวกคุณต่ำกว่าขยะ ทำผิดแล้วคิดจะมาขอโทษง่ายๆ คิดว่าเขาจะให้อภัยพวกคุณเหรอคะ กลับไปเถอะค่ะ ฉันไม่ขอรับงานของพวกคุณ
คุณลูกหมู
และฉันจะไม่ขอร่วมงานกับบริษัทพวกคุณอีก
ให้โอกาสพวกเราเถอะนะคะ ขอร้อง
เชิญครับ
จะทำยังไงดีอะปีเตอร์ เยวา
ก็กลับสิ จะรอให้เขาเอารปภมาลากกันไปหรือไง
โอ๊ยเรื่องแบบนี้บอสจะให้เราออกเนี่ย
มันจะเหลืออะไรล่ะเตรียมหาคำแก้ตัวให้ดีเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ